วันนี้ผมสั่งหูฟัง Soundpeats มาอีกรุ่นนะครับ ตอนแรกก็อยากจะเปลี่ยนยี่ห้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอดีผมไปเห็นรุ่นนี้มาเนี่ย ผมก็เห็นรูปทรงมันสวยถูกใจนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย อันนี้ผมสั่งมาจากร้าน e-gadget นะครับ หูฟังที่ผมสั่งมาคราวนี้นะครับ เป็น Soundpeats รุ่น Clear นะครับ ตอนแรกอะที่ผมบอกว่าผมอยากจะลองเปลี่ยนยี่ห้อดูบ้างนะครับ แต่พอเห็นรูปทรงของตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลย ก็เลยอยากจะลองมาใช้ดูนะ ก็เลยสั่งมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมสั่งมาแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นับว่าถูกมากๆนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ด้านในกล่องก็จะมีคู่มือแถมมาให้นะ อันนี้เป็น ก็มาดูที่พระเอกของวันนี้กันนะครับ ของผมสั่งเป็นสีขาวมานะครับ จริงๆมันจะมีทั้งหมดสีสีด้วยกันนะครับ มีสีดำ สีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีครีมนะครับ คือช่วงนี้นะครับ ไอ้เทรนด์พวกที่แบบเป็นใสๆนะครับ เป็นแบบเห็นวงจรข้างในเนี่ยมาแรงนะ อย่างพวกโทรศัพท์ Nothing Phone ก็จะเป็นลักษณะเป็นแนวนี้เป็นสีขาวนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้แบบเนี้ยมันดูทันสมัยดีนะครับ เจ้ากล่องตัวนี้นะครับมันเหมือนออกแบบมาเพื่อโชว์ตัวหูฟังเลยนะ มันเปิดออกมาด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแบบใสสวยงามมากนะ ตัวหูฟังนะครับ จะเห็นว่ามันจะเห็นแผงวงจรข้างในนะครับ เป็นแบบใสเลย ปกติพวกหูฟัง Bluetooth พวกนี้นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องของรูปทรงเท่าไหร่นะครับ ปกติจะสนใจแค่ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ พูดคุยเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ผมรู้สึกว่ามันสวย เวลาซื้อมาใหม่เนี่ยครับ มันจะมีสติ๊กเกอร์แปะตัว contact ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวหูฟังมันทำงานนะ พอแกะออกมาก็จะเห็นตัวที่เป็น contact นะครับสำหรับชาร์จกับตัวกล่อง พอเราแกะตัวสติ๊กเกอร์ออกนะครับ แล้วก็เอาหูฟังเก็บไปใส่กล่องนะครับ หูฟังก็จะพร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องครับว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะ อ๋อ ในกล่องก็จะแถมเป็นสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C อันนี้ก็จะเป็นจุกหูฟังสำหรับเปลี่ยน อ๋อใช่ครับ มันจะมีจุกหูฟังทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ รวมกับที่แถมมาให้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาหูฟังตัวนี้ไปใช้งานก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าหูฟังนี้ใช้งานเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ผมได้นำหูฟัง SoundPEATS Clear เนี่ยไปใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์การใช้งานให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ของมันเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงลำโพงอย่าง Soundstick นะ ผมว่ามันลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ โทนสีก็คล้ายๆกันนะครับ มันก็เป็นโทนที่จะดูมินิมอลแล้วก็ดูดูสวยนะ ซึ่งการออกแบบกล่องต่างๆนะครับ มันก็เป็นแบบใสทำให้โชว์หูฟังเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่ามันเปิดตรงไหนนะครับ การใช้งานก็เปิดได้ง่าย แล้วก็ตัวฝาของมันเนี่ยก็ปิดเปิดเนี่ยก็ให้ feeling ที่ดี ตัวที่เป็นการชาร์จหูฟังนะครับ ผมชอบจุดนี้เหมือนกันนะครับ หูฟังที่เป็น True wireless แบบนี้นะครับ หลายครั้งเนี่ยครับเเวลาเราใช้ไปนะครับ มันก็จะมีคราบมันตามหูของเรานะครับ เวลาเรามาเก็บปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกคราบมันต่างๆ ก็จะมาติดตามกล่องนะครับ ซึ่งกล่องชาร์จของบางรุ่นเนี่ย มันก็จะเป็นกล่องที่มันจะมีซอกหลืบทำให้คราบมันไปติดอยู่ตามส่วนต่างๆ ได้เยอะนะครับ แต่ตรงเนี้ย มันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะ ตรงเนี้ยผมเอาผ้าเช็ดอะไรเนี่ยได้ง่ายเลยเวลาสมมติมีคราบมันต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยถือว่าดีนะ พอมันเป็นแบบใสเนี่ยมันก็โชว์ตัวหูฟังได้ชัดเจนนะครับ รวมไปถึงการออกแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมนะครับ เพราะว่ารุ่นเดิมเนี่ยที่ผมเคยใช้มาบางตัวนะครับ มันก็จะเปิดปิดยากนะครับ แล้วทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเปิดตรงไหนนะ ตัวนี้ก็ไม่เคยพลาดนะครับ สามารถเปิดปิดได้ง่าย แล้วก็ข้างใต้เนี่ยเป็นช่องชาร์จที่เป็น Type C นะครับ ก็ ทำได้ชัดเจนนะครับ พอชาร์จแล้วเนี่ยไฟก็จะขึ้นสถานะตรงนี้นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือว่า หูฟังตัวนี้นะครับมีปุ่มรีเซ็ตมาให้เลยที่กล่องชาร์จนะครับ ปกติเนี่ยหูฟัง True Wireless พอเราใช้ไปได้สักพักเนี่ยมันจะมีอาการรวนได้บ้างนะครับ อย่างหูฟังบางติดข้างเดียวนะครับ หรือว่ามันมีปัญหาเออนะครับ ซึ่งปกติแล้ววิธีการที่เราจะรีเซ็ตหูฟังเนี่ยมันมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำปุ่มรีเซ็ตมาให้เลยนะครับ ก็คงจะรู้ถึง pain point ของคนที่ใช้หูฟัง True Wireless ทั้งหลายแหล่นะครับ ตัวเนี้ยสามารถรีเซ็ตด้วยการกดค้างไว้ สิบ วินาทีนะครับ เสร็จแล้วหูฟังก็จะทำการรีเซ็ตเนี่ยอันนี้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็การออกแบบหูฟังตัวนี้นะครับ เป็นหูฟัง in-ear ที่ผมรู้สึกว่าใส่สบายที่สุดเท่าที่ผมเคยใส่มานะครับ ต้องบอกว่าตัวเนี่ยมันไม่ได้ใส่เข้าไปในหูลึกมากนะ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ปวดหูเวลาใส่หูฟัง in-ear นะครับ แม้ว่าจะใส่จุกเล็กสุดก็ตามนะ แต่ตัวเนี้ยผมไม่ปวดหูเลย อันเนี้ยสำหรับคนที่มาจากหูฟัง earbud นะ แล้วก็อยากจะลองเออมาใช้หูฟัง in-ear ดูตัวเนี้ยถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ถึงจะบอกว่ามันเป็นข้อดีแต่ก็มีข้อเสียในในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากหูฟังเนี่ยมันไม่ได้เป็น in-ear ที่แบบอุดแน่นไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเเสียงข้างนอกนะครับ มันก็จะสามารถรบกวนเข้ามาในระหว่างที่เราฟังเพลงได้นะครับ รวมไปถึงว่าเป็นหูฟัง in-ear ที่มันไม่ได้เกาะติดหูเลยนะครับ มันคล้ายๆกับ earbud เลย คือมันหลุดออกจากหูได้ค่อนข้างง่าย อาจจะมองเป็นข้อเสียก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมก็ถือว่ามันเป็นหูฟัง in-ear ที่ใส่สบายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาพูดถึงคุณภาพของเสียงกันนะครับ ครั้งแรกที่ผมได้ฟังหูฟังตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าหูฟังเนี่ยเสียงมันค่อนข้างบางเลยนะ เบสเนี่ยแทบไม่มีเลย แต่พอผมได้ลองฟังไปได้สักพักนะครับ จับรายละเอียดดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าหูฟังตัวนี้มันมีจุดเด่นตรงที่ว่าความใสเคลียร์ของมันนะครับ ซึ่งก็เคลียร์สมชื่อนะครับ หูฟังเนี่ยมันมีเสียงที่ให้รายละเอียดดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีมิติที่ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือเบสเนี่ยค่อนข้างเบาบางมากเลย ถ้าเป็นคนที่ชอบเสียงเบสนะครับ ก็ต้องบอกว่าให้หนีไปนะ อันเนี้ยไม่ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเบสเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบฟังอะไรสบายๆนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเสียงเนี่ยมันก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ไม่ได้แย่เลยนะ สมมุติว่าเราฟังเพลงสบายๆ ฟังคลิป YouTube อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ฟังพอดแคสต์ อันนี้ก็จะเหมาะนะ ให้รายละเอียดเสียงที่ดี เมื่อส่วนของการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับคำสั่งต่างๆสำหรับการบังคับหูฟังตัวนี้นะครับ เช่นการ กด แตะหนึ่งครั้งที่หูฟัง แตะสองครั้งที่หูฟัง หรือว่าการแตะแช่ก็ตามนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Soundpeats รุ่นก่อนๆที่เราเคยใช้กันนะครับ ใครที่ใช้ Soundpeats มาก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องของฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มีมากขึ้นก็คือ ตัวนี้ตอบสนองได้ไวมากขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ครับมันเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆของ Soundpeats ละ ก็คือว่าการตอบสนองต่อการกดเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงเสียงที่บ่งบอกสถานะเมื่อเราแตะหูฟังนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนโหมดเนี่ยเขาได้ปรับใหม่หมดนะทำให้มันน่าฟังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ฟังสบายมากขึ้นนะ อ๋อแล้วตัวนี้มี game mode ด้วยนะครับ game mode นี้ก็สามารถทำโดยการที่กดแตะ สามครั้งนะครับที่หูฟังด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะเปิด game mode นะครับ แล้วก็ปิด game mode ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้ game mode เลย ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนะ แล้วก็การใช้ game mode เนี่ยมันก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยมันน้อยลงนะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับที่ผมคิดว่าหูฟังตัวนี้ทำได้เกินคาดเลยก็คือว่าคุณภาพของไมโครโฟน ไมโครโฟนตัวนี้นะครับเเห็นเขาบอกว่ามันมันเป็นไมโครโฟนสองตัวนะ ซึ่งผมก็ได้ลองเอาไปคุยในสถานที่ต่างๆ ก็ต้องบอกว่าเกินคาดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันหูฟังเนี่ยราคาไม่เกินพันนะครับ ปกติเราจะคาดหวังเรื่องเสียงพูดคุยไม่ได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยเมื่อผมไปในที่ที่ลมเยอะนะครับ แล้วก็ในที่ที่คนเยอะๆเนี่ย ผมไม่เคยมีคู่สายบ่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะว่าคุยไม่รู้เรื่องนะ ก็ถือว่าผ่าน
ทดสอบเสียงที่บันทึกได้จากหูฟัง Soundpeats Clear นะครับ ตอนนี้ผมกำลังขับรถอยู่นะครับ ก็เป็นการทดสอบการใช้งานตามปกตินะ ทดสอบเสียงที่บันทึกได้จากหูฟัง Soundpeats Clear นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับที่มีรถยนต์พลุกพล่านอยู่ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็มีเสียงเพลงที่ค่อนข้างดังเลย และมีเสียงรบกวนตลอดเวลา ก็จะได้ประมาณนี้นะ
ดีกว่าตัว Soundpeats Max เยอะเลยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยตัวนี้ก็แพงกันนิดเดียวนะครับ อาจจะร้อยสองร้อยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงคุยเนี่ยตัวนี้ดีกว่า Soundpeats Max เยอะมากๆ ก็ เหมาะสำหรับเป็นหูฟังที่สำหรับใช้งานตัวหนึ่งนะ โดยรวมนะครับ หูฟังตัวนี้ก็เป็นหูฟังที่ทำออกมาได้ดีเกินราคาของมันนะ การพูดคุยเนี่ยก็ทำได้ดี การตอบสนองหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยมันให้ประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ รวมไปถึง รูปร่างหน้าตาที่มันดูหรูหรานะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้เคสแบบใสแบบนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะแตกง่ายหรือเปล่านะครับ เวลาเราตกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทดสอบหรอกนะครับ แต่คิดว่าก็ ระวังรอยนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆนะ โดยรวมนะครับเป็นหูฟังที่ค่อนข้างที่จะถูกใจผมอีกตัวหนึ่งอีกแล้วนะ รู้สึกว่า Soundpeats เนี่ยจะไม่ค่อยทำอะไรให้ผมผิดหวังเลยนะ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ทำได้ดีนะครับ การคุยโทรศัพท์นี่ก็ทำได้ดีนะครับ จะติดอยู่แค่ว่า เสียงของเบสเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจคนที่ชอบฟังเพลงสนุกๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าต้องให้เบสหนักนะ ตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้นะครับ หรือว่ามีคำถามต่างๆนะครับ ก็สามารถถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดผมตอบได้ผมก็จะเข้ามาตอบนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ สวัสดีครับ